ผมหลงทางนะครับ ตอนนี้มาเจอห้วยที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ผมหลุดมาจากไหนเนี่ย ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับผม ก็ ผมจะนอนติด ห้วยก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าป่าที่นี่ สัตว์จะเยอะสัตว์ป่าจะเยอะหรือเปล่านะครับผม ป่าแห่งนี้ผมไม่เคยเข้ามาเลยนะครับ เหมือนมีอะไรมาเหยียบไม้ไผ่ผุนะครับ ผมหลงทางนะครับตอนนี้ วันนี้ผมกะจะไปไล่ล้างนะครับ ที่ผมเคยไปนอนกับน้องแทน แล้วก็น้องดิดนะครับ คือทางเก่าเนี่ยมันรกนะครับ ผมเดินอ้อมตัดสันเขาขึ้นมาสันเดียวนะครับ ลงมาอีกทีมาเจอห้วยที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ ไอ้ห้วยที่ว่าไปไล่ล้างนะครับ หรือห้วยที่อยู่ใกล้ไร่ล้างตรงนั้นน่ะ มันเป็นห้วยลำธารเล็กๆนะครับ ไม่ใช่แบบนี้นะครับ ผมไม่ใช่ป่าสภาพแบบนี้นะครับ ไม่รู้ผมหลุดมาจากไหนเนี่ย ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับผม ก็ ผมจะนอนติด ห้วยก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าป่าที่นี่ สัตว์จะเยอะสัตว์ป่าจะเยอะหรือเปล่านะครับผม ที่สำคัญป่าตรงเนี้ย ผมยังไม่เคยเข้ามาเลยนะครับ วันเนี้ยบังเอิญหลงมาเจอนะครับผม บรรยากาศเนี่ยดีนะครับ แต่ผมว่าตกดึกน่าจะอันตรายนะครับ ที่นี่เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปบนเขาสักหน่อยนะครับ เดินย้อนกลับไปบนเขาสักหน่อยนะครับ เพื่อจะหาที่นอนที่ปลอดภัยที่สุดนะครับผม ไปครับ คืนนี้ ผมจะนอนบริเวณตรงนี้แหละ ก็ระยะห่างจาก ห้วยนะครับ หรือน้ำก็ อยู่ราวๆ60 ถึง 70 เมตรนะครับ น่าจะ ห่างเพียงพอแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ ต้องหาต้นไม้ที่ เอาไว้ผูกเปลนะครับผม ผมคงไม่มีเวลาที่จะ ขึ้นไปผูกเปลบนที่สูงแล้วนะครับ คือ สงสัยคืนนี้ผมคงไม่ได้นอนนะครับ เพราะว่าผมมาคนเดียวนะครับผม แล้วก็ ผมจะต้องอยู่เวร นะครับ ผมจะต้อง อยู่จนเช้านะครับ พรุ่งนี้เช้าค่อยหาทางกลับบ้าน ผมรู้สึกว่า ยังไงเดินต่อ จะหลงมากขึ้นนะครับ ว่าผมนอนตรงนี้แหละบริเวณนี้ตรงนี้นะครับ นี่ ต้นไม้เยอะเลย นะครับ คือ การจะหาที่นอนในป่าต้องดูดีๆนะครับว่า เป็นทางเดินของสัตว์หรือเปล่า ถ้าเป็นทางเดินสัตว์เนี่ย ห้ามนอนเด็ดขาดนะครับ นี่เลยนะครับ แคมป์ชั่วคราวของผมในคืนนี้นะครับ ก็ผูกเปลง่ายๆแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ คือผมสามารถมองเห็นได้รอบทิศเลยนะครับ ก็ปลายไฟชิ้นเนี่ยผมพยายามผูกให้มันสูงหน่อยนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะต้องไปหาฟืนแล้วนะครับเพราะว่าที่นี่ในเวลากลางคืน ผมคิดว่าอากาศน่าจะหนาวเพราะว่าช่วงนี้มันหน้าหนาวด้วยนะครับ ผมคงจะต้องผูกต่ำแค่นี้นี่ ลองสังเกตดูนะครับ ระดับเอวนะครับผม แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ เหลือแต่ตัวผมเองแล้วตอนนี้นะครับว่าคืนนี้ผมจะเผลอหลับไปหรือเปล่าแต่ถึงไงผมก็จะหลับไม่ได้นะครับ ก่อไฟติดแล้วนะครับตอนนี้นี่ นะครับต้องก่อใกล้ๆเปลหน่อยนะครับเพราะว่า ตกดึกๆเนี่ยมันจะหนาวมากนะครับ เมื่อกี้ระหว่างที่ผมกำลังเอาฟืนมาวางนะครับได้ยินเสียง เดินอยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นเลย ครับผม ไม่รู้ตัวอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะ หาอะไรมากินรองท้องไปก่อนนะครับผม หิวนี่ยังไม่ค่อยหิวหรอกนะครับ เพราะว่าระหว่างทางเนี่ยผมก็ กินนมขนมปังนมขนมปังตลอดทางนะครับ มันก็เลยยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะครับ ผมหาฟืนได้น้อยมากเลยนะครับ ให้กระเป๋าตกได้ไงเนี่ยกระเป๋าผมตกเฉยตกใจหมด แขวนไว้อยู่ดีๆตกเฉยเลยอะผมไม่ได้แค่แขวนนะผมใส่กิ๊บไว้ด้วยนะเนี่ยงงมากตกได้ไงนะครับอากาศเนี่ยเริ่มหนาวทุกทีทุกทีนะครับต้องใส่เสื้อกันหนาวไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่าฟืนผมมันน้อยนะครับผมเหลือเวลาน้อยมากในการเดินหาฟืนนะครับมันมืดแล้วนะครับผมก็เอาเท่าที่ได้นะครับ เหมือนมีอะไรมาเหยียบไม้ไผ่ผุนะครับ เหยียบดังสองที เงียบไปเลยนะครับ ไม่ใช่เสียงไม้ไผ่หักแน่นอน เป็นเสียงตัวอะไรสักอย่าง เหยียบนะครับ คืนนี้ผมก็จะต้องอยู่แบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่ง ของการ นอนป่าคนเดียวนะครับ ที่จะต้อง คอยระวังคอยฟังเสียงตลอดเวลานะครับ โดยเฉพาะป่าที่เราไม่คุ้นเคยนะครับผมเราต้องระวังตลอดเวลาเลยนะครับ ป่าแห่งนี้ผมไม่เคยเข้ามาเลยนะครับ ตอนนี้ก็ตี 5แล้วนะครับ ผมใกล้จะสว่างแล้วนะครับผม บอกเลยเมื่อคืนก็ไม่มีอะไรที่ผิดปกติใดๆนะครับ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย นอกจากเสียงเหยียบไม้ไผ่ดัง2ครั้งเมื่อตอนประมาณตอนดึกๆเมื่อคืนนะครับ ง่วงก็ง่วงแล้วผม ได้ยินไหมครับ เสียงคล้ายๆนกฮูกแต่ไม่ใช่นกฮูกนะครับ เสียงนี้ผมไม่ชินเลย แต่มันก็อาจจะเป็นนก ได้ยินไหม เสียงกบ เสียงเขียดในลำธารเนี่ยน่าจะกลบเสียงอันนี้นะครับ เพราะเสียงมันแผ่วมาก มันดังกู้ กู้ กู้ ดังเงี้ย น่าจะเป็นนกฮูกแหละนะครับ หรือไม่ก็นกแสกหรือเปล่า แต่ว่าเสียงนกฮูกหรือนกแสกแบบนี้ผมไม่ค่อย ไม่ชินเท่าไหร่ มันดังอยู่อย่างนี้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่ดังนะครับ ถ้าไม่มีตัวตน ผมไม่กลัวนะครับผม ผมกลัวสิ่งที่มันมีตัวตนมากกว่านะครับ อากาศเนี่ยหนาวมากนะครับ แต่ก็ดีที่มีกองไฟอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับ ช่วยผมได้เยอะเลยนะครับ ถ้าไม่มีกองไฟบอกเลยว่าคืนนี้ผมนอนไม่หลับนะครับผม ก็สงสัยคลิปนี้ผมคงจะต้องปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ มันคงไม่มีอะไรแล้วแหละ ยิ่งนานยิ่งใกล้เข้ามาใกล้เข้ามานะครับ ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมของีบสักชั่วโมงนะครับผม ผมเนี่ยกะจะไปไล่ล้างนะครับกะจะไปสร้างที่พักสักหน่อย แต่ทางเนี่ยนะครับ มันรกนะครับ ทางเก่ามันรก แล้วผมต้องเดินอ้อมนะครับ จนผมเนี่ยหลงนะครับผม อาหารเนี่ยผมค่อยกินพรุ่งนี้เช้าที่ลงไปหุงข้าวที่ห้วยนะครับผม ส่วนเหตุการณ์ต่อไปหลังจากนี้ผมก็คงไม่ได้บันทึกไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆ FC ได้ดูนะครับ เพราะมันไม่มีอะไรแล้วแหละ แค่หุงข้าวนะครับ แล้วก็ต้มไข่ แล้วก็น้ำพริก ผักก็หาเอาแถวนี้นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็เช้า 7 โมงเกือบจะ 8 โมงแล้วนะครับ ผมก็เก็บข้าวของหมดแล้วนะครับผม ก็ขอกลับไปตั้งตัวก่อนนะครับ ทางเนี่ยค่อยมาหาทีหลังนะครับ เมื่อวานผมหาทางเนี่ยเกือบทั้งวันเลยนะครับ จนโพเพก็ยังหาไม่เจอนะครับ ผมเลยต้องตัดสินใจต้องหาที่นอนแบบนี้นะครับ โอเคครับผม ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาพี่ FC ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม